กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองค่ะของรายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะรู้แล้วว่าคุณแม่แดงเจออุปสรรคอะไรปัญหาอะไร วันนี้ต้องมาถามพร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะ
ค่ะ
อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะ จริงๆต้องที่เราอยากรู้มากคือ คุณแม่เนี่ยทราบมาแล้วว่าคุณแม่ทำธุรกิจตัวอื่นมาอยู่แล้ว แต่พอมาเริ่มทำธุรกิจกับ Joy and Coin เนี่ยปัญหามันต้องเกิดแน่แหละ มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ปัญหาสิ่งที่เจอประจำก็คือว่า
ค่ะ
เราไม่เคยได้อยู่ในระบบเครือข่ายมาก่อน
อืม
เราทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะ แต่บังเอิญว่าช่วงสามเดือนนั่นน่ะมันเป็นตัวช่วย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่มาอยู่ใน Joy and Coin
ค่ะ
นะคะ มาศึกษาก่อน
อืม
แต่พอเราเจออุปสรรคเนี่ยเราสามารถที่จะแก้อุปสรรคนั้นได้ ถามว่ามีไหมมีมาก
ยกตัวอย่างให้หนูสักอุปสรรคมาที่แบบแม่รู้สึกว่ามันมันทำให้เราแอบท้อเล็กๆเหมือนกันนะนี่
ใช่
ค่ะ
การเชิญคนมันไม่ใช่ง่ายใช่ไหมคะตอนแรกๆ
ใช่ค่ะ
แต่เราจะทำยังไงให้เราเชิญได้ล่ะ เราก็ต้องมาเทรนนิ่งบ่อยๆ
อืม ค่ะ
อ่ะ จะก๊อปปี้กับคนที่สำเร็จนะคะ
อืม
คนที่สำเร็จที่ Joy and Coin มีเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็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 เหมือนกับคนที่สำเร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราตามคนสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
เรามาฟังเขาบ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ย มันจะทำให้เราได้ตรงนั้นไปแล้วเราไปแก้ไขปัญหาที่เราเจอ
ค่ะ อืม
เจอทุกคนค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าตอนไหนแม้แต่ตอนนี้ก็เจอ แต่เราก็ยังยังแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่ะมันจะต้องมีนะคะ คนที่คนใหม่เนี่ย
ค่ะ
บางคนเขาบอกโอ๊ยมาจากเครือข่ายกลัว
กลัวเลย
เหมือนกับเราตอนครั้งแรกนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีวิธีการที่เชิญเขาอ่าแบบจริงใจนะคะเอ่อแล้วเราเล่าสู่ของเรื่องราวของ
ค่ะ
Joy and Coin ให้ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ยากค่ะ
อืม
น้องรัน
ในตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยคุณแม่พอจะเล่าให้หนูฟังได้ไหมว่าเจอการปฏิเสธแบบไหนหรือว่า
โอ้เยอะมากค่ะ
เจอปัญหาอะไรที่มันเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เขาจะบอกว่าโอ้นะอ่าทำ Joy and Coin เนี่ย คุณสำเร็จได้
อืม
แต่คนใหม่มันจะทำยังไงอ่า
อืม
แต่ละครั้งที่เชิญเนี่ย เจอปัญหาก็คือไม่พร้อมไม่ว่างอ่าไม่มีเงินอ่าไม่สะดวกนะคะ
ค่ะ ไม่พร้อมอืม อา ค่ะ
เจอก่อน แต่เราต้องชี้แจงให้เขาฟังว่าเรามาที่ Joy and Coin เนี่ย
ค่ะ
อ่าไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะเลยนะคะ
อืม
อ่าเราสมัคร member แค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้
อืม
อ่าแต่ก็มีจริงๆนะคะในสายงานที่สมัคร สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตอนหลังเขาก็สามารถเราก็ติดตามเขาให้เป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
อธิบายเขาให้ถูก
ค่ะ
ชี้ทางให้เขาเห็นแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ยากค่ะแก้ไขปัญหาง่ายก็คือให้เขารู้ว่าเขาเดินตรงไหนแล้วเขาเดินถูกไหมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะจากที่รันฟังรันคิดว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมี ความคิดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอยู่แล้ว และที่สำคัญคงจะเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้
ค่ะ
และที่สำคัญเลย เรียนรู้ก่อนที่จะมาเริ่มทำ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียนรู้อย่างแน่นจริง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ อย่างองค์ อย่างทีมงานนะคะ ทีมงานที่มาเรียนรู้ด้วยเนี่ย
ๆค่ะ
แต่ละคนเนี่ยเราจะต้องบอกเขาก่อนว่า ถ้าคุณอยากสำเร็จนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะทำก็คือคุณก้าวเข้ามาแล้ว สมมุติว่าคุณสมัครมาแล้วเนี่ย คุณตัดสินใจแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างแม่แดงนี่ตัดสินใจแล้ว พอเปิดใจแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจสำเร็จค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ได้ทำแบบว่า เออ เรามาทำ Joy and Coin ทำไปสัก สองสาม เดือน อุ๊ย ไม่ได้ตังค์เลย อย่างนี้ไม่ยอมนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องสำเร็จ สิ่งแรกที่สำเร็จจริงๆก็คงคำว่าตัดสินใจสำเร็จค่ะ
ตัดสินใจสำเร็จ
แล้วก็
อืม
ค่ะ ตัดสินใจสำเร็จคือมาจากไหน ก็จากการเรียนรู้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเรามาสมัครแต่เราไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้าเราจะเดินยังไง
ค่ะ
เดินให้ถูกวิธี
ค่ะ
ก็ให้ทีมงานทุกคนเข้ามานะคะ เข้ามาเรียนรู้ก่อน
ค่ะ
สมัครแล้วเข้ามาเรียนรู้อย่างน้อย เดือนหนึ่งสองเดือน
ค่ะ
นะคะ ให้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าคุณแม่แดงเนี่ยไม่เคยผ่านธุรกิจใดๆที่เกี่ยวกับเครือข่ายมาเลยใช่ไหมคะ
งงค่ะ เข้ามาครั้งแรก
อันนี้คือเป็นแบบครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยค่ะ
คือมันเหมือนเป็นการเปิดใจทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่รู้สิคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราทำ เราทำทัวร์ทั่วไทย หนึ่ง เราจะต้องดูแลเรื่องคนขับ สอง เราจะต้องผวาว่ากลางคืนคนขับจะบอกว่ารถไปเฉี่ยวไปชนนะ
อืม
ผมอยู่โรงพักนั้นโรงพักนี้
อืม
แต่มาค่ะ
ต้องนอนไม่หลับสักคืนเลย <chuckles>
แต่มาทำ Joy and Coin เขาบอกว่าคุณทำวันหนึ่งอย่างต่ำ หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
อย่างสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วเราเป็นคนคิดใหญ่
อืม ค่ะ
วันนั้นที่ซื้อ อ่ะ สี่หมื่น บาท
ค่ะ
เพราะต้องการว่า เออ เรากินดี อ่ะ แล้วเราสามารถบอกต่อได้ยังไม่ตัดสินใจทำนะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกต้องการหายก่อนก็จริง
ค่ะ
แต่ก็เราก็ซื้อเผื่อไว้ไงฮะ
ค่ะ
เผื่อว่าวันอนาคตข้างหน้า
ค่ะ
แต่ณเวลานี้บอกได้เลยค่ะ คำว่าเจ็ดรหัสวันนั้นเนี่ย มันทำให้เราสร้างรายได้มีรายได้นะคะ
ค่ะ
วันหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะคะ
อืม
บางที สองสามหมื่นบาท
ค่ะ
อย่างไม่ได้ สี่ห้าพันบาทก็ยังดี
ค่ะ
แต่เราทำธุรกิจอย่างอื่นไม่มีทาง และยิ่งตอนนี้แม่แดงอายุ ห้าสิบเก้า แล้ว แม่แดงจะไปทำงานอะไร
อืม
ไปรับจ้างเดือนหนึ่ง
ก็ไม่ได้แล้ว
วันละสามร้อยเขายังไม่รับเลยนะ คนแก่ แต่วันหนึ่งเนี่ย
<laughs>
อย่างเมื่อวาน เมื่อวันศุกร์อาทิตย์นี้นะคะ ได้เงินร่วมแสนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ถือว่า เออ อันเนี้ย ถ้าเกิดคนใหม่มา แล้วมองเหมือนเรา มุมมองเหมือนเรานะคะ
ค่ะ
เราสร้างแพทเทิร์นเดียวกัน
ค่ะ
ให้ทุกคนทำเหมือนเรา เข้ามาสมัครปุ๊บ ให้เข้ามาเรียนรู้เหมือนเรา แล้วเขารู้เหมือนเรา
ค่ะ
แล้วเดินถูกทางเหมือนเรา
ค่ะ
ทุกคนก็สำเร็จหมด
ค่ะ อ
นะคะ
ื
เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาใน
ม
ในสายงานส่วนมากจะให้เข้าเรียนรู้ตามข้อต่างๆนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยวันอาทิตย์เนี่ยเข้าห้อง training
ค่ะ
อ่านะ เข้าห้อง โอ พี พี ห้อง training ซ้ำๆบ่อยๆ แล้วคุณจะเป็น แล้วคุณจะถ่ายทอดถูก
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือหัวใจหลัก
อันนี้คือสำคัญ คือเรื่องของการที่เราต้องมีวินัยในสิ่งที่เราตั้งใจทำ
ค่ะ เรามีวินัยค่ะ ต้องมีวินัยในการทำงาน ตราบใดถ้าคุณสมัครแล้วคุณบอกคุณไม่สำเร็จอ่ะ
อืม
เป็นไปไม่ได้ Joy and Coin สำเร็จทุกอย่าง เพราะเครื่องไม้เครื่องมือที่บอสให้เนี่ย โอ้โห เกิน
ค่ะ
เอ่อ เกิน มันยิ่งใหญ่มากอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
มันคือต้องบอกว่าอย่างเนี่ยที่รันฟังนะรันทำให้รู้สึกว่ามันดูไม่ยากเลยฟังจากที่คุณแม่พูดดูเหมือนแบบอุ๊ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันง่ายนะถ้าเราตั้งใจทำ
ค่ะ อ่า ใช่ จากคนที่ไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยนะคะ
อืม
แม่แดงนี่เป็นคนค่อนข้างจะ Anti เรื่องระบบพวกนี้
ค่ะ
นะคะ แต่ทุกวันนี้ตั้งใจทำบอกได้เลยค่ะ ทุกเวลานาทีต้องเป็น Joy and Coin เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องต้องมีองค์กรข้างล่างที่เราต้องดูแลอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะคะ ถ้าเราตาม Joy and Coin ไม่ทัน แล้วเราชี้ทางให้องค์กรเราไม่ถูกทาง
ค่ะ
มันก็ไม่สำเร็จทุกคนก็ไปไม่รอดค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลูกทีมที่เข้ามาเขาจะมีคำถามอะไรที่มาถามแม่แดงไหมคะหมายถึงว่าปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้น
มีค่ะมีทุกวัน ยังไงก็มีทุกวัน
ค่ะ
เราต้องอัปเดตตัวเราเองทุกวันด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าอัปเดตว่าเออบริษัทเรามันมีอะไรที่เข้ามาใหม่ อะไรมั่ง
อืม ค่ะ
อย่างอย่าง e-wallet เนี่ย ตอนนี้จะพยายามให้ทีมงานเราทุกคนเปิดดีกว่า อีกหน่อยนะ
ค่ะ
เธอค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไม่ต้องไปเคาน์เตอร์เซอร์วิส
<chuckles>
ใช้ของ Joy and Coin เรานี่แหละ
ค่ะ ทุกอย่างครบเลย
ครบเครื่องเลยค่ะ
อืม
อันนี้คือหัวใจหลักนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะต้องทำค่ะ
ค่ะ
แบบนี้
รันถามนิดนึงพอแม่แดงเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin นานไหมคะใช้เวลานานไหมถึงจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มที่จะเดินมาสู่ความสำเร็จแล้ว
ปีเดียวก็สำเร็จแล้วค่ะ
หนึ่งปีเองเหรอคะ
ฮะหนึ่งปีสำเร็จ เพราะว่าครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
เราไม่รู้ทางเราหลงทางหมด
ค่ะ
แต่พอเรามาเรียนรู้ training ครบเดือนที่สาม
ค่ะ
สี่ห้าหกเนี่ยเราเริ่ม speed ละ เราเริ่มรู้ละ
อืม
เราจะทำยังไง ก็ต้องวิเคราะห์คนที่เราไปเชิญ
ค่ะ ค่ะ
ไม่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 เจาะจงนะฮะ
ค่ะ
วิเคราะห์ วิเคราะห์ไม่ไม่กลัวใครด้วย เพราะเรากำลังไฟแรงตอนนั้นไฟแรงมาก
อืม ไม่ไม่กลัวว่าใครจะปฏิเสธเลย
อ่าไม่กลัวเลยค่ะ
ค่ะ
แม้แต่เจ้าของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ก็ยังมาทำกับเรา พอนี้พอเรามีกำลังใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อุ้ยเจ้าของนักหนังสือพิมพ์เขาอยู่อังกฤษตั้งสิบกว่าปี
โอ้
ไอ้แดงสุดยอด
กำลังใจมา
พี่อยู่อังกฤษพี่อยู่กับแผนการตลาดพวกเนี้ย
<laughs>
แต่พี่ไม่เคยเจอเลยแผนแบบแกเขาเรียกอย่างนี้นะเขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
เข้ามาสมัครกับเราสองร้อยกว่ารหัสอะคิดดู
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราโอ้ยขนาดคนรวยก็ยังอยากทำเลย
อืม
ก็เลยเชิญแบบไม่ไม่ไม่สนใจอะค่ะก็
ค่ะ
ปีเดียวก็ขึ้นแล้วค่ะ ปีที่สองที่สามก็ขึ้นขึ้นทุกตำแหน่งขึ้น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 ไต่ระดับไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ เป็นระยะเวลากี่ปีแล้วนะคะที่ได้ร่วมทำงานกับ Joy and Coin
ก็ปีสี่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 เจ็ด
สี่เจ็ดโอ้โฮ
สี่เจ็ดสี่แปด ก็เจอยาก็สมัครไงฮะตอนนั้น
ค่ะหลายปีมากเลยแล้วก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณแม่บอกว่ามันทำให้ชีวิตคุณแม่เปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วยแล้วก็แผนการตลาดที่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรแค่ไหนก็บอกว่าไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
ไม่ยอมแพ้ค่ะเพราะว่าอ่า
ค่ะ
สิ่งที่เราสำเร็จก็คงจะ
ค่ะ
จะมาจากใจของเราเปิดแล้วอะค่ะ
ค่ะอืม
พอใจเปิดเนี่ยอะไรมันก็ขวางไม่ได้
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ อ่า เราไม่มีเชื้อแล้วเราดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็โฟกัสตรงที่ ที่สินค้า
ค่ะ
และแผนการตลาดเราเปิดใจเราได้แล้วเนี่ย ก็ทะยานมาไม่หยุดนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ ไม่มีหยุดค่ะ
คือเขาเรียกว่าต่อให้วันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะได้ตำแหน่งที่สูงแค่ไหน
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีทางหยุด ทุกวันนี้ลมหายใจก็ยังเป็น Joy and Coin
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังทำเพื่อลูกทีมอยู่
ค่ะ
นะคะ วันนี้รันนี้ดีกว่ารันอยากให้คุณแม่แดงฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านรันเชื่อว่าหลายคนฟังอยู่แล้วก็อยากจะได้กำลังใจที่ดีจากคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
อ่า สิ่งที่อยากจะเชิญชวนผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็คงจะมาจากตัวเราเองจากประสบการณ์ที่เราเจอมานะคะ แล้วเราสำเร็จเนี่ย ถ้าทุกคนสนใจที่เข้าสู่ Joy and Coin วันนี้ลูกสาวสำเร็จจบปริญญาตรีนะคะ
ค่ะ
แล้วเดือนมีนา มิถุนานี้ลูกเดินทางไปเรียนต่ออเมริกาแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แปดเดือน เก้าเดือนมาแล้ว ก็ถือว่าเราทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่สนใจที่จะเข้ามาสู่ Joy and Coin ขอให้เข้ามาเถอะค่ะ ความสำเร็จอยู่ใกล้ๆ แค่เอื้อมเรานี้เอง ถ้าเราตัดสินใจทำ และตัดสินใจสำเร็จ สำเร็จแน่นอนค่ะ อืม
อืม นี่เป็นคำพูดที่ต้องบอกก่อนว่า ขอแค่คุณตัดสินใจทำ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่คุณตัดสินใจทำ คุณจะสำเร็จแน่นอนแล้วก็ให้เต็มที่กับมันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่แดงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะลาจากกันให้คุณแม่แดงช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยดีกว่าเพื่อคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาร่วมทีมกับคุณแม่แดงค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม เก้า สาม สี่ เก้า ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม เก้า สาม สี่ เก้านะคะ
ค่ะ
สอบถามมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ สงสัยอะไร
ค่ะ
สอบถามแม่แดงได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะ เอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แดงมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ทั้งหมด
ค่ะ
รวมถึงให้กำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ รันเชื่อว่ามีอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญเลย เพียงแค่คุณตั้งใจ คุณอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะ สำหรับรายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะ สามารถติดตามชมได้ทางช่อง พี เอส ไอ หนึ่งสองหก และ จี เอ็ม เอ็ม แซด สองหกหนึ่ง ค่ะ หรือนะคะเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ JCTV ไทย ดอท คอม และทุกวันอังคารค่ะ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มรายการสดค่ะ และสำหรับทุกวันศุกร์นะคะ เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ เป็นรายการเทป สามารถติดตามได้ค่ะ วันนี้รันแล้วก็แม่แดงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ